ตีจบเทิร์นเลยครับ
โอ้ยตีเหรอเท่าไหร่อ่ะ
เออสองร้อยสองร้อยสี่สิบ
ป๊าหยิบไปไพ่หนึ่งอาวาตนา damage ก็เธอป๊าป๊านะ
ครับ
จัว
ป๊าเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย
หืม หืมเฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยป๊ากินเพลินไปหน่อยนี่ หนังไก่ทอดเลยนะนี่หนังไก่ทอดขุนพลอร่อยทุกคนบรรพชนการันตีนี่เป็นรสอะไรเนี่ยรสเพลิงบรรพชนอร่อยมากนะกินเผ็ดได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว ฮะไม่เป็นไรเอาป๊าเล่นก่อนนะเล่นก่อน อืมป๊าป๊าใช้นี้ ทิ้งจี้แล้วก็หยิบจี้นะ เอาลิงโยนสามสิบใส่ตัวนี้อืม
ครับ
แล้วก็โวตัวนี้เลย โจมตีหนึ่งร้อยกาเบียสบอกว่าหนึ่งร้อยแล้วก็บวกสามสิบจากรถเลสเป็นร้อยสามสิบจั่วมือครบหกจั่วหนึ่งใบ จบ turn เอ้านาลา มัวแต่กินอยู่นั่นน่ะ
อืมหนูก็กินเหมือนกันหนังไก่อร่อยทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอเจอขนบ้างไหม
ไม่เจอเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อยมากแล้วต้นระหว่างเบอร์ชน
อ่า ต้องตำรับบรรพชนเลยเหรออร่อยไหม
ใช่ อร่อยมาก
จริงเหรอ ผมต้องเล่นแล้วมั้งนั่งกินไก่หนังไก่ทอดกันเนี่ยฮะ
โห โห
สองคนพ่อลูก โอ้โหหิวเลยเรา สำหรับใครที่แบบสายการ์ดนี่ซื้อไปกินได้ไม่ได้เล่นการ์ดนั่งกินกันอย่างเดียว นาลาทำอะไรเนี่ยทำอะไรต่อเนี่ย โอ้เศษไก่เต็มการ์ดไปหมด